เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้อยู่กับเกม O.A.D นะครับ เอาละเราจะมาเล่นเกมนี้กันเลย ถ้าทุกคนถามว่าทำไมผมถึงไม่เล่นเกมอื่นอะไรก็ง่ายๆครับ เครื่องคอมผมมันกากเล่นเกมอื่นแน่ๆ คือได้จากโลกนี้ไปแน่นอนนะครับ <laughs> ไม่ต้องคิดมากอันนี้ เราจะเล่นแบบอะไรดี เราจะเล่นแบบ3ทีมเพื่อความเร้าใจดีกว่า เราจะเล่นเป็นโรมัน อาณาจักรโรมัน ส่วนศัตรูนั้นก็แรนดอมอะไรกันแน่นอนสีของโรมันเราต้องคู่อยู่กับสีแดงใช่ เอาละเริ่มกันเลยเอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อาณาจักรโรมันเรียบร้อยแล้ว <laughs> ความแหลกเข้าครอบงำอูโหโหแหลกมันแหลกมาก มันว่าเกมนี้จะเปลี่ยนไปมากเลยนะครับ รู้สึกว่าจะมาเป็น ที่มันจะมาเป็นแบบเป็นอาณาจักรไข่วัดประมาณนั้น
TST.
โอ้ทหารเยอะเลยนะเนี่ย
DST.
เอาละเราจะเกณฑ์คน
Prato.
ไปบุกชาวบ้านเขาดีกว่า โอ้ ความแหลกที่วัดอะไรกัน โอ้ ช่างแหลกเหลือเกิน
DST.
ทหารม้า ทำอะไรดีกับทหารม้า โอ้โห ความแหลกของเครื่องนี่มัน โอ้โห กว่าจะไปโหลดเกมอื่นมันจะไม่ค้างจน โอ้โห ว่าจะเล่น War Thunder นี่คงไม่ได้เล่นแล้วล่ะ ดูจากสภาพคอมแล้วน่าจะไปก่อนแน่นอน
DST.
<laughs> โอ้ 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 ความแหลกนี่มัน โอ้ โอ้ ความแหลกนี่มันอะไรกัน คอมแหลก ดูสิทุกคน คอมแหลกขั้นสุดยอด โอ้ โอ้โห โอ้โห พอเลยปิดคลิปอี้ เอาละทุกคนเราก็เข้าเกมอีกครั้งจนได้ เราจะไม่ยอมแพ้ในการเล่นเกมนี้เป็นอันขาด เนื่องจากไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว <laughs> ดูเหมือนว่าครั้งนี้มันจะไม่ค่อยแหลกแฮะ เอาละครับ เราก็อยู่ในสิ่งที่เรียกว่าอาณาจักรโรมัน เราจะส่ง แม่ทัพสักคน เดี๋ยวนะ สร้างผิดนี่หว่า เอาช่างมันเลย น่าจะสร้างถูกนะ
Ah oui.
สองคนเอาเป็นละส่ง คนที่เหลือนี้ไปตัดไม้ ส่วนตรงนี้ก็ ตัดไม้แล้วกัน ค่าย อะไรทุกคน
Vides?
เรามีใครว่างงานอยู่หรือไม่ เราจะ เกณฑ์คนเยอะๆเลย กำลังสำคัญที่สุดตอนนี้ เอาละ ส่งคนออกไปสำรวจดีไหมเนี่ย สั่งมาล่ายีราฟเลย
Vides?
พูดทำไมแล้วเราเสียเงิน นายอย่าใกล้ข้าเชีย เป็นอะไรแบบโรมันเลย ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วงงๆกับระบบเกมไงไม่รู้ เอาเลยจิ้มมันพวก จิ้มตูดยีราฟ จิ้มมัน ใช่ นายล้มไปแล้วนะยีราฟ เชียอะไรวะ
Quides?
เอาละ ได้เวลาไปทำงานแล้ว ตัดไม้ซะ ฟังดูมันเป็นการเลยเว้ย เอาทหารมาออกมาสักหนึ่ง นาย เดี๋ยวไปสำรวจสักเล็กน้อยดีกว่า อันนี้เข้าบ้าน
Quid est?
ไป ล่า
Inquedam.
ช่วย
Quid est? Praesi.
ตรงนี้มีสิงโตด้วยอ๋อ จระเข้ดีหว่า ไม่นะฉัน ทำผิดพลาดไปแล้วนายฉัน
Quid est?
ขอโทษด้วย เอาละเราจะให้เขามาลาดตระเวนแถวนี้
Quid est?
ส่วนทหารสองนายนี้เราไม่ปลอดภัยกับประชาชน ที่ จะเข้าไปใกล้ เจ้าจระอีเกเตอร์เท่าไหร่เราจะส่งนายไปทีหลังจากสร้างบ้านเสร็จนะ เอาละตรงนี้ เหมือนว่านายจะว่างจากการล่านะไปช่วยเพื่อน
Cogam.
คนเนื้อยีราฟไป เออ เอาละทหารมาเดี๋ยว ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยอย่าเพิ่งแหลกสิ ฉันรู้หรอกว่านายเครื่องกากแต่ได้อย่าเพิ่งแหลกสิเกิดอะไรขึ้นอ๋อเหยียสิงโต แมปนี้ดูชะไม่ปลอดภัยซะแล้วสิ
Quid est?
เฮ้ยนายสองคน
Agredia.
ไปฆ่าจระเข้เลย ฉันรู้ว่านายทำได้เพื่อประชาชน เฮ้ยฆ่าได้เลยฮะ
Ave.
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปฆ่าต่อเฮ้ย ใจเย็นพวกใจเย็นพวกใจเย็น
Quid est?
ใจเย็น ใจเย็นนะ
Ave.
ไป ก่อนอื่นใน มีงานให้นายทำ ไป ตัดไม้ เอาละนี่จะเป็นพื้นที่ล่าสัตว์ของพวกเรานะครับเอาละ เฮ้ยทหารมาสองนายเหมือนว่าเราจะลาดตระเวนไกลไม่ได้แล้วนี่ เดี๋ยวเจอสิงโตอันดุร้าย แบบนี้โคตรอันตรายเลย อ้าวนายเลิกจิ้มตูดยีราฟเลยพวกนาย
Ave.
ไปจิ้มสิ อาหารชั้นยอดนั่นนะ เดี๋ยวกูจะโดนแบนเรื่องฆ่าสัตว์ไหมวะ เป็นยังไงบ้างพลทหารตรงนี้คืออะไร เหมือนว่าจะเป็นวัดนะเนี่ยตรงนี้ เราเห็นพวกอียิปต์ไหม
Ave.
เอาล่ะ สำรวจไกลกว่านี้ เราต้องเจอพวกนั้น เพื่อเราจะได้ เตรียมแผนรับมือโจมตียังไงล่ะ
Vides.
ทำสองนายทำอะไร เหมือนว่าอาหารเราจะมีน้อยแล้วเนี่ย ไปล่าไปไหน อ้าว เหมือนว่าเราจะเจอแล้วครับ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย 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 เดี๋ยว ไปเข้าอะไรตรงนี้ เฮ้ย หันมาสองนาย
Awe.
กลับ
Inkeves.
กลับ กลับ
Vides.
กลับ กลับก่อน กลับก่อน
Agu.
เอาเชี่ยแล้ว
Awe.
เฮ้ย กลับ กลับดินาย นายกลับดิ นายกลับ
Agu.
นายกลับ กลับมา ลาดตระเวนแถวนี้ เอาเอ้ย
Ing.
ใจครับ โอ้ ใจแล้ว
Vides.
เขาได้จากไปอย่างสงบ เหมือนว่าทหารบางทีเขาจะห้าวหาญผิดปกตินะครับ ก็ช่วยไม่ได้เนาะ ทหารกล้าต้องสู้ โอ้ และตรงนี้ตายยังมีใครสักคนสนเลย เอาละ ได้เวลาที่เธอจะต้องไปตัดไม้ เอาละ ตอนนี้เป็นอะไรคืบหน้าบ้าง สงสัยเราต้องสร้างทหารประจำการซะแล้วสิ
Vides.
เอาละ สร้างโรงอาหารตรงนี้ เอ้ย ทำไม่ได้ ตรงนี้
Restitua.
เขียนเยอะๆ ผมคิดว่ามันต้องมาโจมตีเราแต่ไม่รู้ว่า ช้าเร็วๆนะ ผมต้องเรียกทหารประจำการไว้ก่อน อันตราย เฮ้ย ทำไม อ้าว ว่าแต่ ดีเหมือนกันเนี่ย เอาปิติ ทำไมเขาไปตัดไก่กันยังไง
Awe.
แล้วก็โดนโจมตีนะ
Awe.
ใกล้ๆนี่มาใกล้ๆ
To.
เอ้ย
Vides.
แล้ว เขา ตรงนี้มี อะไรให้ขุดบ้าง เหมือนว่าจะมีเหมืองหินตรงนี้นะ แล้วก็ เหมืองเหล็กตรงนี้ เราจะให้พวกเขามาขุดหินตรงนี้
Ah oui.
แล้วก็ขุดเหล็กตรงนี้ ส่วนตัวนี้เราจะให้เป็นโรงอาหารประจำการ คำสวยงามรูปหน้าใครเนี่ยอ่านไม่ออกซะด้วย ใครก็ช่าง อันนี้คนนี้หน้าใคร หน้าคนเดิมเปล่านะ ก็ถ้าใครรู้คอมเมนต์ครับ เอาละ เก็บกำลังพล เหมือนว่า อาหารเราจะมีน้อยแล้วเนี่ย การล่าเพียงอย่างเดียวคงไม่พอมั้ง ก็จะเสร็จแล้ว โรงอาหารประจำการ เอาละ ต้นไม้โลร้อนๆนี้ มันมาแล้วมาแล้ว ทุกคนไปฆ่ามัน โรงอาหารประจำการเสร็จพอดี เฮ้ยเราจะแพ้แล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะฉันจะแพ้แก่ขนาดนี้ไม่ได้เลยเนี่ย เอาเวนนะเวนนะเวนนะ เฮ้ย
Ah oui.
อยู่แถวนี้ไปช่วยกันฆ่ามันก่อนดิเฮ้ย เฮ้ยร่วมมือร่วมใจกันหยุดล่าสัตว์ซะก่อนไปฆ่ามันก่อนแล้วไปฆ่ามันก่อนโทษนะ ไปฆ่ามันก่อนทหาร อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเลย ทำเหมืองฆ่ามันก่อนฆ่ามันให้หมด อ้าวโอเคนะโดนยึดแล้วเอาแล้วไง เอาแล้วไงโรงอาหารฉัน เอาแล้วมีใครให้ฉันเกณฑ์บ้างขุดเหล็กตรงนี้ เอาไปฆ่าเขาดิ โอ้โห แบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะเนี่ย เอาแล้วไปหมดแล้วโอ้โห เอาเวียนละเอาแย่ละ ไม่แล้วฉันจะแพ้จริงๆเลยเนี่ย โอ้ไม่นะพวกนาย โอ้โหพวกนายตายกันจากไปหมดแล้ว เอาละครับก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ครับแน่นอนว่าผมนั้นแพ้ใช่ เรามันช่างกากเหลือเกิน เอาละท่านผู้ชมเราจะยังไม่ยอมแพ้กันตอนนี้เราจะกลับไป เล่นไปอีกครั้งใช่ โคตรแพ้ราบคาบเลย เอาละ เราจะกลับมาแก้มือ
เอาละครับในที่สุดเราก็รวมกองทัพที่จะ สู้เขาได้แล้ว เอาละบุกเลยทหาร โอ้ความแหลกนี่มันอะไรกัน ไปฆ่าเขา โอ้ย ฆ่ามันเลย ครับดีคงไม่ชนะหรอก แน่นอนเราต้องมีแพ้สำรองอยู่เสมอ ทหารมาเยอะๆทหารมาเยอะๆทหารมาเยอะๆ เอามาประจำการไว้ตรงนี้ แน่นอนว่าต้องบุกมาแน่นอน เหมือนว่าคนเราจะแพ้จริงๆนะเนี่ย เอาละไงทีนี้ เวนละ เราจะขุดเลยก่อนเอาละ ต้องการทหารเยอะๆเพื่อเกียรติกำลังคนเอาแล้วเอาแล้วทีนี้ ทหารมาเยอะๆทหารมาเยอะๆ เยอะๆเยอะๆถึงคราววิกฤตแล้ว เวนแล้วมันบุกแล้วมันบุกแล้วเวนแล้ว แล้วเราแพ้เลยเนี่ยเวนแล้วเวนแล้ว เวนแล้ว เฮ้ยชนะโอ้ยเฮ้ย พอละ ไปล่าต่อ พอละโอ้โหตอนนี้เรามีทรัพยากรเหล็กที่สูงมาก ทำอะไรได้วะ ไม่รู้ รู้แค่ เรามีเหล็กเพียบ เกณฑ์คนเยอะๆเกณฑ์คนเยอะๆ
จากนั้นคอมผมก็เกิดอาการกระตุกอย่างรุนแรงทำให้ผมต้องปิดเกมออกไปนะครับทำให้ไม่รู้ว่ามันจบจะไกลนะครับ ก็เจอกันไปในคลิปหน้าที่ไม่รู้จะมาตอนไหนนะครับบาย